ถังไท่จงหน้าถมึงทึงกลับเข้าวังในด้วยความโกรธเกรี้ยว กล่าววาจาอย่างหัวเสียกับจ่างซุนฮองเฮาว่า ฉันจะหาโอกาสฆ่าไอ้บ้านนอกคนนั้นให้ได้ จ่างซุนเห็นผู้เป็นสามีมีโทสะไม่สบอารมณ์ หน้าไม่รับแขกก็ถามกลับว่า ใครกันที่ทำให้ฝ่าบาทขุ่นเคืองถึงเพียงนี้ ถังไท่จงตอบว่า เว่ยเจิงมักทำให้ฉันอับอายในท้องพระโรงเสมอ จ่างซุนฮองเฮาถอยเข้าไปในห้องชั้นใน เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชุดพิธีการเต็มยศ แล้วกลับออกมาคำนับฮ่องเต้พร้อมแสดงความยินดี จ่างซุนฮองเฮายิ้มสดใสและตอบว่า หม่อมฉันได้ยินมาว่า เมื่อประมุขปกครองด้วยใจเปิดกว้าง ขุนนางก็จะซื่อสัตย์เที่ยงธรรม กล้าทูลความจริง บัดนี้เว่ยเจิงกล้าทูลอย่างตรงไปตรงมา เพราะน้ำพระทัยกว้างขวางของฝ่าบาท หม่อมฉันจะไม่แสดงความยินดีได้อย่างไร คลิปเต็มที่ YouTube ต้าจีน